ตัวของ DELTA เราทำ preview ไว้นะครับไตรมาส 4 4,300 ล้าน ซึ่งก็คือโตจากไตรมาส 3 ประมาณสัก 11% นะครับแต่ของ DELTA ปีนี้ตัวที่จะมา drive ก็เป็นพวกยอดขายอุปกรณ์ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับยานยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ charger หรือว่าจะเป็นพวก เรียกว่าอะไรหม้อแปลงโดย nature แล้วธุรกิจของ DELTA มัน ไม่ได้ซับซ้อนเท่าของ KCE ในแง่ของการผลิต
ถัดมาครับคงต้องถึงคิว DELTA แล้วครับงบจะสวยไหมไตรมาส 4 แล้วแนวโน้มไตรมาส 1 จะเป็นยังไงครับเชิญครับคุณธัน
ตัวของ DELTA เราทำ preview ไว้นะครับไตรมาส 4 4,300 ล้าน ซึ่งก็คือโตจากไตรมาส 3 ประมาณสัก 11% นะครับ ถามว่ามีโอกาสออกมาต่ำกว่าคาดไหม ก็มีเหมือนกันครับอย่างที่บอกทุกตัวโอกาสที่จะต่ำคาดมากกว่าโอกาสที่จะ ออกมา beat นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมคิดว่าหุ้นก็มีโอกาสที่จะโดน take นะครับ ถามว่าจะ miss จากอะไรก็จากค่าเงินบาทเหมือนกันครับผม แล้วก็
นะครับ
ราคา DELTA อยู่900กว่าบาทนี่ก็ถือว่า ค่อนข้างจะ แพงมากนะครับเกือบเกือบจะ all time high เลยด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นถ้างบ
ครับ
คือพอราคาหุ้นมันแพง valuation มันแพง PE มันสูง ตลาดคาดหวังไว้สูงถ้า งบออกมาไม่ดีมีโอกาสที่ จะเกิด correction ขึ้น แล้วก็อาจจะแรงนะครับ
ครับ all time high มันเกือบพันนะคุณธันใช่ไหม996ใช่ไหมคุณธันวันก่อนนู้นน่ะ
ใช่ครับผม
นะฮะ996 บาทเลยนะสำหรับ DELTA นะแล้วตอนนี้ยิ่งซื้อแค่50หุ้นก็ซื้อได้แล้วเนี่ยยิ่งซื้อง่ายขายคล่องมากขึ้นไหมครับคุณธันสำหรับ DELTA
ครับก็ผมว่า Impact ก็น่าคล้ายๆกับแตกพาร์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น ครับ
ครับ
แต่ก็ทำให้รายย่อยก็
เอาละครับ
สมมุติ มีเงิน ไม่ได้มากขนาดจะไปซื้อ100หุ้นอย่างงี้ก็โอเคก็ซื้อเป็น ล็อตที่เล็กลงมาได้ครับ ก็ดีครับผม
ครับครับเมื่อกี้คุณธันบอกแนวโน้ม DELTA ให้กับเราฟังแล้วบ้างหรือยังครับคุณธันครับ DELTA แนวโน้ม
อ๋อของ DELTA ถ้าแนวโน้มของปีนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าทรงเหมือนกัน Q1 ยังไงโดนเรื่องค่าเงินบาทต่อนะครับแต่ของ DELTA ปีนี้ตัวที่จะมา
อืม
drive ก็เป็นพวกยอดขายอุปกรณ์ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับยานยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ charger หรือว่าจะเป็นพวก เรียกว่าอะไรหม้อแปลงครับ
อืม
ซึ่ง ปีนี้จะโตเยอะนะครับในแง่ของฝั่งยานยนต์ไฟฟ้าส่วนฝั่ง Data Center ปีนี้น่าจะเริ่มชะลอตัว นะครับโตถามว่ายังโตไหมโตแต่คงไม่ใช่แบบ 40-50% เหมือนปี 2022 ที่ผ่านมาแต่จะมองแถวๆแบบ
อืม
10-15% อะไรแถวนี้ครับผม
ครับ
ส่วนตัวยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะโตได้ผมว่า 40-50% คือก็มาแทนในตัว Data Center ที่ปีนี้จะชะลอลงไปครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ
ครับ
Outlook ทางฝั่งของ ยอดขายผมว่าไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า Product มันเป็นที่ต้องการมาก นะครับ
อืม
ในแง่ของ Margin ก็ ถ้าสมมุติตัดเรื่องเงินบาทออกไปมันควรจะดีขึ้น ครับ
อืม
เพราะว่าพอผลิตมากขึ้น เดี๋ยวจะมีโรงงานใหม่ช่วง Second half ด้วย นะครับก็น่าจะมา
ครับ
drive ตัวของยอดขายขึ้นได้แล้วก็ ผมคิดว่าโดย nature แล้วธุรกิจของ DELTA มัน ไม่ได้ซับซ้อนเท่าของ KCE ในแง่ของการผลิตนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
เวลาขึ้นโรงงานใหม่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ต้องการเวลาในการ fine tune production
ครับ
ยาวเท่าของ KCE เพราะฉะนั้น ถามว่า มันจะโตได้ไหมผมคิดว่าได้ครับ
ครับเอาละครับหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อถือหรือขายหุ้นของ DELTA ครับคุณธัน
ตัว DELTA เราแนะนำเป็นขายนะครับ Target Price อยู่ที่710 บาทครับผม
โอ้โห710นะครับเป้าพื้นฐานปลายปี710 710แนะนำขาย